สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาแกงอ่อมน้องงัวครับผม น้องงัวเด้อครับผม เพื่อนๆเอามาฝากครับผม เอาเก็บบักเลมอนไปแลกเอาครับผม เพื่อนๆทำงานอยู่ฟาร์มงัวครับผม ใส่พริก ใส่พริกเครื่องแกงครับผม พริกนี่ก็มีข่า มีตะไคร้ครับผม ตะไคร้กับพริกกระเทียม บ่หลายครับผม สูตรง่ายๆครับผม ง่ายๆ ใส่ลงไปครับผม หมูเผาใส่น้ำนะครับผม ใส่เครื่องปรุงก็มีหลายอย่างอยู่ครับผม ใบมะกรูดครับผม ใส่ลงไป ข่าใส่ลงไป ง่ายๆครับผม ง่ายๆ อ่อมใส่ผักชีครับผม ผักชีลาวครับผม น้ำปลาร้าครับผม ใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลายครับผม ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยนะครับผม เน้นๆครับผม เน้นๆ เอาให้เข้ากันครับผม น้องงัวนี่ก็ต้มไว้แล้วครับผม ต้มไว้แล้ว ก็สิอ่อมบ่หึงปานใดครับผม น่ากินมากครับผม ผงนัวครับผม ใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลายครับผม ครับผม นี่ครับผม หัวหอม ใส่หัวหอมนำครับผม ครับผม ผักชีผม ใส่ทีหลังครับผม ใส่หัวหอมก่อน เพราะว่ามันสุกช้าครับผม หัวหอม เพิ่มความนัว ความกลมกล่อมครับผม น่ากินมาก ขาดบ่ได้ครับผม เกลือครับผม ครับ แซ่บครับผม เกลือ เกลือ ใส่เกลือ ง่ายๆครับผม ง่ายๆ บรรยากาศบ่ดีครับผม มันอยู่ในครัว บ่คือบรรยากาศแถวบ้านเฮาเนาะครับผม นี่ก็ใส่ผักชีลงไปเลยครับผม เน้นๆเลยครับผม เน้นๆเลย ชีลาวครับผม แล้วแล้วครับผม บาดนี้ โอ้ย แกงอ่อมน้องวัว ใส่ผักชีลาวครับผม น่ากินมาก ซิมเบิ่งก่อนครับผม ซิมเบิ่งก่อนบาดนี้ อื้อหือ แซ่บอีหลีครับผม